สวัสดีครับสำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนในเวลาปกตินะครับ สามารถเปิดมาดูในตัวของคลิปตรงนี้ได้นะครับ จะบรรยายไว้ เป็นการสรุป เพราะว่า เอาไว้ให้พวกเราดูย้อนหลังหรือสำหรับนักเรียนที่เรียนไปแล้วแล้วอยากจะ มาดูย้อนหลัง เพราะไม่เข้าใจในบางเนื้อหานะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของ สิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศนะครับ เราจะมีเนื้อหาคร่าวๆกันในคลิปนี้ อยู่ในเรื่องของ ระบบนิเวศ นะครับ คร่าวๆตรงนี้เลย ในตัวของระบบนิเวศเนี่ยเราจะให้อยู่ในขอบข่ายตรงนี้ มีเรื่องของประชากร เข้ามา มีการถ่ายทอดพลังงาน เข้ามา แล้วเรามาดูว่ามันจะจบในคลิปนี้หรือเปล่า แล้วที่เพื่อนๆเราเรียนไปวันนี้ มันอยู่ถึงไหน เราจะได้ไปพร้อมเพื่อนงานที่สั่งเพื่อนไปคือตรงไหนนะครับ ทีนี้ สิ่งแวดล้อมครับ สิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยแบ่งตามลักษณะกว้างๆก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองนะครับ เองเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ เช่นตัวของป่าไม้ เราไม่จำเป็นต้องไปสร้างมันก็เกิดขึ้นมาละ ตัวของภูเขา ตัวของดิน ตัวของอากาศ ตัวของแร่ธาตุต่างๆ มนุษย์ไม่จำเป็นต้องไปสร้างขึ้น อันนี้เกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ แต่อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่นตัวของบ้านเรือน ตัวของชุมชน อันนี้เราแบ่งสิ่งแวดล้อมออกเป็นลักษณะกว้างๆได้2ชนิดนะครับ ตรงนี้ ส่วนอันนี้ความหมายของคำว่านิเวศวิทยา เป็นการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ การอยู่อาศัย เกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัย ตรงนี้นะครับคำว่านิเวศวิทยา นี่คือในเชิงความหมาย ซึ่งเราเอามาเรียนกันในบทนี้นี่แหละ ทีนี้เนี่ยภาพนี้เป็นระบบนิเวศ ใต้ทะเลนะครับ ยกตัวอย่างภาพเป็นระบบนิเวศใต้ทะเลเนี่ย ซึ่งจะมีสิ่งมีชีวิต เราเรียกกลุ่มสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดเนี่ยมาอยู่รวมกัน อันนี้จึงเป็นระบบนิเวศ มีปลา มีปะการัง มีอะไรต่างๆมาอยู่ร่วมกันนะครับ ตรงนี้ อันหน้านี้ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ ตรงที่บอกว่า โลก เป็นระบบนิเวศที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ตรงนี้ จำง่ายนะครับ ง่ายมาก จำเอาไว้ เผื่อ เจอคำถามแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ถามหรอก แต่ก็ จำไว้ประดับความรู้ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของระบบนิเวศ โครงสร้างของระบบนิเวศเนี่ยจะประกอบไปด้วย 1. กลุ่มสิ่งมีชีวิต 2. แหล่งที่อยู่ 3. สิ่งแวดล้อม 3 ตัวนี้มารวมกันกลายเป็นระบบนิเวศ กลุ่มสิ่งมีชีวิต เช่น ตัวของสัตว์ พืช มากเราสังเกตได้ว่า มากกว่า 1 มากกว่าก็ได้ หรือ 1 ชนิดก็ได้นะครับ มาอยู่รวมกันภายใต้แหล่งที่อยู่เดียวกัน และมีสิ่งแวดล้อม เหมือนกัน สิ่งแวดล้อมเช่นตัวของอากาศ แสง น้ำดิน แร่ธาตุ อันนี้คือสิ่งแวดล้อม มนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตเนี่ยไม่ได้สร้างสรรค์มันขึ้นมา มันมี หรือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ทีนี้เรามาแบ่งประเภทของระบบนิเวศนะครับ ระบบนิเวศเนี่ยเราจะแบ่งระบบนิเวศออกเป็น 2ระบบนิเวศใหญ่ๆ คือระบบนิเวศบนบกกับระบบนิเวศในน้ำ อันนี้ใช้แหล่งที่อยู่เป็นเกณฑ์ ถ้าระบบนิเวศนั้นอยู่ในน้ำก็เป็นระบบนิเวศในน้ำ ระบบนิเวศนั้นอยู่บนบกก็เป็นระบบนิเวศบนบก นะครับ ตรงนี้ ส่วนต่อไป การแบ่งประเภทของระบบนิเวศ อันนี้ โดยใช้องค์ประกอบภายในนะครับ เรามาดูองค์ประกอบภายใน เช่นระบบนิเวศน้ำจืด ก็แสดงว่ามันต้องอยู่บนน้ำจืดแน่นอน ระบบนิเวศน้ำเค็ม อันนี้จะต้องอยู่ในทะเลแน่นอนนะครับ ระบบนิเวศป่าไม้ ระบบนิเวศป่าชายเลน อันนี้ใช้ตัวของ องค์ประกอบภายในระบบนิเวศเป็นเกณฑ์ ทีนี้องค์ประกอบที่เป็นองค์ประกอบทางกายภาพมันก็คือสิ่งแวดล้อมนั่นเอง เราพูดได้ง่าย ไอองค์ประกอบทางกายภาพเนี่ยมันก็คือ สิ่งแวดล้อมนะครับ มันคือสิ่งแวดล้อม อันจะประกอบไปด้วยพวกของธาตุแร่ธาตุต่างๆ พวกของสารอินทรีย์ที่เป็น คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน สภาพแวดล้อม เช่นตัวของแสง อุณหภูมิความชื้นแก๊สต่างๆ อันนี้คือองค์ประกอบของระบบนิเวศนะครับ ทีนี้อันนั้นเมื่อกี้ที่เราพูดมาคือองค์ประกอบทางกายภาพ อันนี้เรามาดูองค์ประกอบทางชีวภาพ องค์ประกอบทางชีวภาพเนี่ยก็คือองค์ประกอบที่เป็นสิ่งมีชีวิต ซึ่งประกอบไปด้วยเช่น 1. ผู้ผลิตสำคัญมันคือผู้ผลิตตรงนี้ เราจุลินทรีย์เนี่ยโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้รับการพูดถึงแต่พืชนะครับ พืชตรงนี้ จะเป็นเราเรียกว่า ผู้ผลิตของระบบนิเวศ ผลิตอาหารออกมา มีการสังเคราะห์แสง ผลิตอาหารออกมาอยู่ในรูปของผลของมัน เป็นแป้ง เป็นน้ำตาล แป้งไปสะสมอยู่ในตัวของ หัวของมัน ทีนี้หรือ ใบของมันใช้เป็นอาหาร ทีนี้ผู้บริโภคเรามาดูอันดับแรกคือผู้ผลิต2คือผู้บริโภค ผู้บริโภคเราดูว่าแบ่งออกเป็น4ชนิดใหญ่ๆผู้บริโภคพืช ผู้บริโภคสัตว์ ผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์ ผู้บริโภคซากสัตว์มนุษย์ของเรา อันนี้ มนุษย์ของเราจัดอยู่ในกลุ่มนี้ มนุษย์ของเรากินได้หมด ทั้งพืชและก็สัตว์นะครับ ตรงนี้ ทีเนี้ยไอเราผู้บริโภคเนี่ยมันอาศัยอยู่รวมกันในระบบนิเวศเดียวกัน มีการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เกื้อกูลกันยังไง ถ้าครูพูดนี้เราอาจจะบอกว่าเอ้าแล้วไอเสือเนี่ยไปเกื้อกูลพวกกวางพวกอะไรได้ยังไง มันมีการเกื้อกูลกัน เกื้อกูลกันยังไง ไอพวกสิงโตเนี่ยมันกินพวกนี้เป็นอาหารก็จริง แต่หลักการโดยธรรมชาติของมันเนี่ยกินเพื่อเป็นอาหาร แต่ผลพลอยได้ของมันคือการควบคุมปริมาณของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ ควบคุมพวกนี้ให้มีในจำนวนพอประมาณ ก็คือให้เกิดอยู่ในสภาวะสมดุลของระบบนิเวศนั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่มีพวกสัตว์กินเนื้ออยู่เลย มีแค่สัตว์ที่กินพืชอยู่ ต่อไปเนี่ยพวกสัตว์ที่กินพืชมันก็จะมีการเจริญเติบโต มีการขยายพันธุ์ พอมีการขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ทีนี้พวกพืชก็จะหมดไปเพราะถูกกินเป็นอาหาร ทีนี้ก็จะเกิดการสูญพันธุ์ สูญพันธุ์ในที่นี้ก็คือเมื่อไม่มีอาหาร พวกสัตว์เหล่านี้ก็จะเกิดการล้มตายเกิดขึ้น ต่อไป ชนิดที่3คือผู้ย่อยสลาย เปลี่ยนตัวของสิ่งมีชีวิตที่ล้มตายลงให้กลายเป็นสารอาหาร กลับสู่พื้นดินเพื่อให้พืชเนี่ยนำขึ้นมาใช้ในการดำรงชีวิตเพื่อสร้างอาหารนะครับ ในการเจริญเติบโตของพืช หน้านี้ก็คือเป็นตัวของเราเรียกว่าเป็นลำดับวิวัฒนาการ ก่อนที่จะไปเป็นตัวของระบบนิเวศเราเริ่มจากเล็กๆกว่าเซลล์มาเลย ตั้งแต่เป็นในตัวของอะตอมที่มีขนาดเล็กกว่าเซลล์ไล่ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงระบบนิเวศตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของในหัวข้อนี้ก็คือการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศนะครับ เราจะสังเกตว่าเป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งนั่นคือเป็นลักษณะของการถ่ายทอดพลังงาน มีผู้ผลิต มีผู้บริโภค ทีนี้มีการถ่ายทอดกันในรูปของเราเรียกว่าโซ่อาหาร และเมื่อโซ่อาหารหลายๆเส้นมารวมกัน หมายความมากกว่า1เส้นแล้วทำให้เกิดความซับซ้อน ก็จะกลายเป็นตัวของสายใยอาหารนะครับเรายกตัวอย่างของโซ่อาหาร อันนี้ ในกรอบเนี้ย มันคือโซ่อาหารหนึ่งเส้น มีพืช พืชซึ่งเป็นอาหาร ของเราให้มันเป็นแมลงชนิดหนึ่ง และมันก็เป็นแมลงเป็นอาหารของแมลงที่ใหญ่กว่าคือ นี่เป็นแมลงเต่าทอง อันนี้เป็นตัวของนก อันนี้รวมกันหนึ่งเส้นตรงนี้เราเรียกว่า ห่วงโซ่อาหาร สังเกตว่า ปลายของลูกศรเนี่ยคือผู้ที่กิน หางของลูกศรคือผู้ที่ถูกกิน พืชถูกแมลงกิน แมลงถูกแมลงเต่าทองกิน แมลงเต่าทองถูกนกกิน เป็นแบบนี้ อันนี้เราเรียกว่าโซ่อาหาร นะครับ ทีนี้เราสังเกตตรงนี้เรามาดูเรื่องของการถ่ายทอดพลังงานเหมือนกัน แต่เป็นเรื่องของพีระมิดพลังงานนะครับ อันนี้เนี่ย เราสังเกตว่าด้านล่างสุดของพีระมิดเนี่ยมันจะมีความกว้าง มากที่สุด นั่นหมายความว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ด้านล่างเนี่ยจะมีปริมาณที่มาก และยิ่งสูงขึ้นไปปริมาณมันยิ่งน้อย แต่ถามว่า ทุกสิ่งมีชีวิตในพีระมิดเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันไหม มีความสำคัญต่อกันและกันไหม มีคือ 1พวกพืชเนี่ย มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตที่บริโภคพืชคือเป็นอาหาร ทีนี้พวก สัตว์กินเนื้อก็จะได้ประโยชน์ก็คือได้เนื้อของผู้บริโภคพืชมากิน แต่ถามว่า ถ้าผู้บริโภคพืชสูญพันธุ์ไปพวกสัตว์ด้านบนจะสูญพันธุ์ไปด้วยไหมสูญพันธุ์ไปด้วย เหตุผลเพราะมันก็จะไม่มีอาหารที่ใช้กินเหมือนกัน แต่ถามว่า ถ้ามีแค่ผู้บริโภคพืชได้ไหมไม่ต้องมีผู้บริโภคสัตว์มันก็ไม่ได้อีก เหมือนที่ครูกล่าวไป ก่อนหน้านี้ถ้ามีแค่ผู้บริโภคพืชต่อไปเมื่อมันเกิดการขยายพันธุ์เกิดขึ้น ในพื้นที่เดิมเท่าเดิม เมื่อปริมาณสัตว์ เพิ่มขึ้น อาหารแต่อาหารกลับเท่าเดิม ก็ต้องมีการกินอาหารที่มากขึ้นทีเนี้ยอาหารจะไม่เพียงพอพอไม่เพียงพอปุ๊บสักพักหนึ่งมันก็จะหมดพอหมดอาหารตรงนี้หมดไปสัตว์ก็จะล้มตายหรือไม่ล้มตายก็ต้องอพยพออกไปจากระบบนิเวศนี้เปลี่ยนระบบนิเวศไปอยู่ที่อื่น แทนนะครับ ทีนี้ ในงานของเราเนี่ยครูจะให้ถอดสายใยอาหารตรงนี้ออกมาเป็นโซ่อาหารซึ่ง ในตัวของภาพโซ่อาหารครูก็เอาไปไว้ในกลุ่มเฟซของแต่ละห้องของเราแล้วนะครับเรามาดูเวลาวิธีการถอด วิธีการถอดเนี่ยออกมาเป็นเส้นเป็นเส้นวันนี้ สอนให้ถอดออกมาเป็นโซ่วันต่อไปครูจะให้โซ่ออกมาเขียนเป็นสายใย ดูก่อนถอดโซ่ออกมาสมมุติครูเลือกเส้นแรกก่อนเส้นแรกของครูไปตรงนี้ นี่คือเส้นแรกของครู มานี่ นี่คือหนึ่งเส้นของครูแสดงว่า พืช เป็นอาหารของ หนอน หนอน ไปเป็นอาหารของ แมงมุม แมงมุม ไปเป็นอาหารของ นกนี่เราถอดมาหนึ่งเส้น ต่อไปเนี่ยเราอาจจะถอดมากกว่านี้ก็ได้มากกว่านี้ก็คือเราต้องถอดออกมาหมดแหละในแบบฝึกหัดที่ครูให้ทำเช่นยังไปสายเดิมก็คือไปตรงนี้ พืชไปหนอน หนอนมา ตั๊กแตน ตั๊กแตน มาอย่างนกเราก็ไปเขียนเหมือนด้านบน หรือ อีกทีหนึ่ง พืชไปหนอน หนอนมา ตั๊กแตน ตั๊กแตนมาแมงมุมแมงมุมมา นก เป็นแบบนี้ทีนี้เราก็ต้องมาดูให้ครบทุกเส้นถอดออกมาเป็นเส้นเส้นเส้นจนครบ แล้ว ก็ให้ถ่ายรูป แนบมาใต้คอมเมนต์ที่ครูไปโพสต์ไว้ ในกลุ่มนะครับ ไปทำแล้วก็ส่งตามวันเวลาที่ครูได้กำหนด ไว้ในกลุ่มว่าส่งวันไหนเวลาไหนให้เราทำให้เรียบร้อยส่วนคนอันเนี้ย คนที่ไม่ได้เรียนเนี่ยก็ไปส่งย้อนหลัง แต่ ส่งให้ครบนะครับคือส่งย้อนหลังได้แต่ส่งให้ครบคนที่เรียนก็ทำเสร็จก็ส่งเลยจะได้ไม่มีภาระงานที่ค้างๆไว้ สำหรับการเรียนคาบต่อไป คนที่ไม่ได้เรียนก็ รอดูคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวครูก็จะทำคลิปแบบนี้ไว้ให้มาดูย้อนหลังนะครับโอเควันนี้ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ครับ